มาต่อกันที่วงการบันเทิงเกาหลีกันนะครับ ก็ล่าสุดเนี่ยมีซาแซงแฟนบุกเข้าไปในตึกที่ของ Starship Entertainment เลยนะครับ แล้วก็ต้องบอกว่าไปล่วงละเมิดทางเพศหนุ่มๆวง CRAVITY ครับ เมื่อวันที่ 3 ตุลาคมที่ผ่านมานะครับ มีรายงานว่าบอยกรุ๊ปชื่อดังอย่าง CRAVITY ได้ถูกซาแซงแฟนหรือว่าแฟนคลับที่มักจะสร้างความเดือดร้อนให้กับศิลปินที่ตัวเองคลั่งไคล้เนี่ยบุกเข้าไปเลยในตึกของทางบริษัท Starship Entertainment เพื่อที่จะเข้าพบกับสมาชิกวง CRAVITY ซึ่งการบุกรุกเข้ามาในตึกเพื่อพบกับศิลปิน โดยที่ไม่ได้มีการนัดหมายเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นการเสียมารยาทอยู่แล้วนะครับ แต่ที่มันยิ่งแย่ไปกว่านั้นครับก็คือแฟนคลับกลุ่มดังกล่าว ได้ถึงเนื้อถึงตัวของสมาชิกวง CRAVITY ด้วย ทาง Starship Entertainment นะครับได้ออกแถลงการว่าสมาชิกวง CRAVITY ได้ถูกลวนลามทางเพศครับ โดยแฟนคลับที่ใช้มือจับไปยังอวัยวะต่างๆ ของสมาชิกวง ซึ่งก็สร้างความหวาดกลัวแล้วก็ตกใจให้กับสมาชิกวง CRAVITY แต่ละคนเป็นอย่างมาก โดยในขณะนี้ครับได้มีการตรวจสอบว่าผู้หญิงที่ลวนลามทางเพศสมาชิกวง CRAVITY เนี่ยมีอายุเท่าไหร่ แล้วก็จะถูกทางค่ายฟ้องร้องหรือเปล่า โดยทางเจ้าหน้าที่ตำรวจครับได้เปิดเผยว่าผู้หญิงที่เข้าไปก่อความไม่สงบภายในตึกของค่าย Starship Entertainment มีคนเดียวเลยนะครับ ซึ่งเธอได้ถูกทางตำรวจนำตัวไปสอบสวนแล้ว แล้วก็กำลังหาพยานวัตถุ แล้วก็พยานหลักฐานในการเอาผิดกับผู้หญิงคนดังกล่าวอยู่ครับ ในส่วนของชาวเน็ตแล้วก็แฟนคลับวงที่ทราบข่าวนี้นะฮะต่างก็ไม่พอใจกับการกระทำของหญิงคนดังกล่าว โดยส่วนใหญ่แสดงความเห็นว่านี่คือการกระทำผิดกฎหมาย แล้วก็เป็นเรื่องซีเรียสครับ ส่วนสมาชิกวง CRAVITY ก็ตกเป็นเหยื่อของการกระทำดังกล่าว แล้วก็ผู้หญิงที่กระทำความผิดก็ควรได้รับการลงโทษ ส่วนแฟนคลับบางกลุ่มมองว่านี่คือการล่วงละเมิดทางเพศเยาวชนด้วยซ้ำไปนะฮะ เนื่องจากสมาชิก ที่มีอายุมากที่สุดเนี่ยเกิดปี 1999 ครับ ส่วนสมาชิกที่มีอายุน้อยที่สุดเกิดปี 2003 ซึ่งตอนนี้นะครับมีอายุเพียง 17 ปีเท่านั้นเองครับ โอ้โห ก็จะเห็นข่าวซาซังแฟนแบบนี้อยู่ตลอดเวลาเลยนะฮะ
อืม
คือคุณถ้าคุณชอบศิลปินเนี่ย
ค่ะ
คุณไม่ควรจะไปทำแบบนั้นใช่ไหมโอ้โห
อืมใช
นี่คือจู่โจมมากเลยนะ
่ ถูกต้องเป็นพฤติกรรมที่ไม่ควรเอาเป็นเยี่ยงอย่างนะคะแล้วก็เนี่ยแหละพวกดาราศิลปินเกาหลีหรือว่าทางฮอลลีวูดเองเขาจึงต้องมีบอดี้การ์ดเยอะๆนะคะเพื่อความปลอดภัยของตัว่ศิลปินนั่นเอง
อืม อ่าใช อืม ครับ